มีอะไร
ทั้งนายและฉันก็รู้ว่ามิมซี่จะโผล่มาแค่ตอนที่เธอต้องการบางอย่างอย่างนั้นเป็นตัวปัญหาและใครจะไปรู้ว่ารอบนี้มันจะไปก่อเรื่องกับปีศาจพวกไหนมาอีก
ไม่มีอะไรที่ฉันจัดการไม่ได้ไม่ต้องห่วงฮาสเคอร์มีพวกสติดีที่ไหนที่กล้ามายุ่งกับฉัน
ก็นะ นายหายไปพักใหญ่ และก็ไม่มีใครรู้ว่านายหายไปทำไม
และไม่จำเป็นต้องรู้ไม่ต้องเอาเรื่องนี้มันหนักหัวปุกปุยของนายหรอก
เฮ้ยนายเป็นเจ้าของวิญญาณฉันจริงแต่ฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของนายนะ
เฮ้อนายเป็นซี่
กล้าพูดนะสำหรับคนที่มีปลอกคอเหมือนกัน
เฮ้อนายว่าไงนะ
เออเออบ้าเอ้ยไม่มีอะไรฉันเออ
ถ้านายกล้าพูดแบบนั้นอีกฉันจะฉีกวิญญาณของนายซะและกระจายเสียงกรีดร้องของนายให้พวกเวรตะไลที่กล้ามาหยามฉันทุกตัวให้ได้ฟังซะ
เข้าใจแล้ว
ดีมาก <laughs> สนุกดีเพื่อนยากชอบคุยแบบนี้จังเลย